ค่ะต่อไปเราจะไปดูตัวอย่างที่หกถึงตัวอย่างที่เก้าเพิ่มเติมนะคะซึ่งก่อนที่นักเรียนจะทำตัวอย่างที่หกถึงที่เก้าเนี่ยเราจะเจอฟังก์ชันหลายๆรูปแบบดังนั้นนักเรียนจะต้องเชื่อมโยงความรู้ที่เรากำลังจะเรียนอยู่กับเอ่อเรื่องลิมิตของฟังก์ชันในหลายๆลักษณะนะคะอย่างเช่นฟังก์ชันพหุนามฟังก์ชันตรรกยะฟังก์ชันค่าสัมบูรณ์เป็นต้นนะคะโดยต่อไปเราจะไม่พิจารณาความต่อเนื่องจากกราฟละนะคะเราจะนำทฤษฎีบทเกี่ยวกับลิมิตนะคะมาช่วยพิจารณาความต่อเนื่องของฟังก์ชันดังกล่าวเรามาดูตัวอย่างที่หกกันก่อน ตัวอย่างที่หกบอกว่ากำหนดให้ f(x) นะคะมีค่าแบ่งเป็นสองช่วงก็คือ f(x) เท่ากับ x บวกหก เมื่อ x มากกว่าหรือเท่ากับสามและ f(x) เท่ากับ x กำลังสองเมื่อ x น้อยกว่าสามจงพิจารณาว่าฟังก์ชัน f ต่อเนื่องที่จุด x เท่ากับสามหรือไม่นะคะขอทบทวนความบทนิยามความต่อเนื่องของฟังก์ชันก่อนนะคะฟังก์ชันของฟังก์ชัน f จะมีความต่อเนื่องที่จุด a ก็ต่อเมื่ออะไรคะข้อหนึ่ง fa หาค่าได้ข้อสองลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ a หาค่าได้และข้อสามลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ a จะต้องเท่ากับ fa นะคะในข้อนี้เขาให้เราพิจารณาความต่อเนื่องของฟังก์ชัน f ที่ x เท่ากับสามดังนั้นสามของเราก็เปรียบเสมือนเป็นตัว a นั่นเองนะคะเราจะพิจารณาทั้งหมดสามข้อโดยเริ่มจากพิจารณาข้อที่หนึ่งข้อที่หนึ่งนักเรียนจะต้องหา fa ดูว่าหาค่าได้ไหมคะตอนนี้ a เราเป็นสามดังนั้นเราจึงหา f สาม f สาม หมายถึงค่าของฟังก์ชัน f เมื่อ x เท่ากับสามเท่ากับนะคะถามว่าใช้ช่วงบนหรือช่วงล่างคะเมื่อ x เท่ากับสามคำตอบก็คือช่วงบนเนื่องจากว่าช่วงบนเราจะใช้ได้เมื่อ x มีค่ามากกว่าหรือเท่ากับนะคะเพราะฉะนั้นของเราเท่ากับอยู่ตรงนี้ดังนั้นฟังก์ชันที่เราจะใช้ก็คือ x บวกหก f สาม แทนลงไปในฟังก์ชันนี้เลยค่ะก็จะได้เท่ากับสามบวกหกซึ่งมีค่าเท่ากับเก้าสรุปว่าหาค่าได้ไหมคะหาค่าได้ได้เท่ากับเก้านะคะต่อไปตรวจสอบสมบัติข้อที่สองก็คือตรวจสอบลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ a แต่การจะตรวจสอบลิมิตนะคะเราก็ต้องพิจารณาลิมิตซ้ายและลิมิตขวาเนื่องจากฟังก์ชันของเราแบ่งเป็นสองช่วงถูกไหมคะเพราะฉะนั้นขั้นแรกหาลิมิตซ้ายก่อนลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้สามทางด้านซ้ายนะคะ การเข้าใกล้สามทางด้านซ้ายหมายถึงน้อยกว่าสามถูกไหมคะเพราะฉะนั้นฟังก์ชันที่เราจะใช้ก็คืออันล่างนะคะเมื่อ x น้อยกว่าสามดังนั้นเราก็ต้องหาลิมิตของ x กำลังสองเมื่อ x เข้าใกล้สามทางด้านซ้าย นะคะ จากนั้นทำการแทนค่าเพื่อหาค่าลิมิตลงไปนะคะนำสามไปแทนที่ x ก็จะได้เท่ากับสามกำลังสองซึ่งมีค่าเท่ากับเก้า สรุปได้แล้วยังคะว่าลิมิตของ f(x) มีค่า ยังนะคะเพราะเรายังไม่ได้หาลิมิตทางด้านขวาเลยต่อไปเราหาลิมิตขวาก่อนลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้สามทางด้านขวาล่ะ จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เมื่อ x เข้าใกล้สามทางด้านขวาแปลว่า x ของเรามากกว่าสามดังนั้นฟังก์ชันที่เราจะใช้ก็ต้องเลือกใช้ให้ถูกช่วงนะคะ x มากกว่าสามที่อันแรกช่วงแรกนี้นะคะเพราะฉะนั้นฟังก์ชันที่เราจะใช้ก็คือ x บวกหก เราก็ต้องหาลิมิตของ x บวกหกเมื่อ x เข้าใกล้สาม นำสามไปแทนค่านะคะก็จะได้เท่ากับสามบวกหกซึ่งมีค่าเท่ากับเก้านะคะ เนื่องจากลิมิตซ้ายก็มีค่าเท่ากับเก้าลิมิตขวาก็มีค่าเท่ากับเก้าดังนั้นลิมิตซ้ายกับลิมิตขวามีค่าเท่ากันจึงทำให้เราสรุปในข้อสองได้ว่าเพราะฉะนั้นลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้สามนะคะมีค่าเท่ากับเก้า สรุปว่าข้อหนึ่ง เอฟ เอ หาค่าได้ได้เก้าข้อสองลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ a ก็หาค่าได้และได้เท่ากับเก้าเหมือนกันดังนั้นข้อที่สามเราจะบอกว่ายังไงคะเราก็ต้องบอกว่าลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้สามมีค่าเท่ากับ f สามนะคะซึ่งค่าที่เท่ากันก็คือเท่ากับเก้านั่นเองเพราะฉะนั้น ฟังก์ชัน f ต่อเนื่องไหมคะมีความต่อเนื่อง ที่จุด x เท่ากับสามนั่นเอง นะคะ จะเห็นว่าไม่ยากเลยนะคะ